ได้เวลาแล้วค่ะหงายฝาลูกหงายฝา มาดูค่ะ ว่าเขาขึ้นฟูขนาดไหนโอ้โห น่าทานไหมคะ
ทำเป็นขันเล็กๆเนาะ แล้วก็แบ่งปันกันไปเนาะ
นี่ค่ะ พอเราทำเองเห็นไหมคะเราจะจัดแต่งหน้ายังไงก็ได้เราชอบอะไรเราทำไหว้แม่นันจะบอกว่าเรียนรู้ไปเลยนะคะ คนจีนเนี่ยถือว่าการทำใช้เฉาก๊วยเนี่ย เป็นอาหารมงคลนะคะใช้ฮวกใช้แปลว่าความมีโชคความมีลาภนะคะเพราะฉะนั้นเวลาวันศาสตร์ต่างๆหรือเป็นวันอาปะเจ้าขี่อาม้าเจ้าขี่วันครบรอบวันตายคุณพ่อคุณแม่ค่ะใช้เฉาก๊วยดีที่สุดพี่เปิ้ล ทำไหว้นะคะทำแล้วก็ เวลาถึงวันไหว้เนี่ยเราทำขึ้นมานะคะ คุณพ่อคุณแม่เราเขาเคยทำให้เรากินก่อนงั้นถึงตอนเนี้ย ถึงเวลากตัญญูของเราละ เราทำไหว้คุณพ่อคุณแม่เลย
ทำเป็นขันเล็กๆเนาะ แล้วก็แบ่งปันกันไปเนาะ
ใช่ใช่ทำเป็นถ้วยข้าวนึ่งแล้วเวลาญาติมาเนี่ยพอไหว้เสร็จเนี่ยเราก็แบ่งเขา
แบ่งกันไป
เราได้บุญเขาก็ได้บุญด้วย
เขาได้อิ่มเราได้อิ่มอกอิ่มใจเขาได้อิ่มปากอิ่มท้อง
ใช่ ใช่ แล้วคนจีนสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาทำใช้เฉาก๊วยเขาจะทำเป็นปอนๆกลมๆใหญ่ๆแบบนี้ใหญ่กว่านี้อีก เขาถือว่าการทำอะไรที่มันกลมๆอ่ะเป็นอีอ่ะเหมือนนี่ไก่อีอีเนี่ยมันไม่มีอะไรติดขัด มันกลมมันลื่นนะคะชีวิตก็จะไปได้ดีเขาถึงนิยมทำ
กลมเกลียว
เป็นลักษณะภาชนะกลมๆนะคะกลมๆใหญ่ๆอยู่เก้งตั๋วอยู่เก้งห่ออยู่เก้งฮอกากีซุงเกี้ยง พวกใส่พวกใช้นะคะ อันนี้คือคนจีนปฏิบัติกันมาเลยนะคะทำเลยนะคะ
ซื้อได้นะคะ
อ๋อแหมนักเรียนโปรโมทให้เลยนะคะถ้าไม่ทำก็สั่งซื้อกับแม่นันได้ทีนี้แม่นันจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อยากให้ทำเอง
อยากให้ทำเองแม่นันอยากจะพักบ้าง โดยการสอนอย่างเดียวสอนให้ไปสอนต่อสอนต่อแต่ที่แม่นันยังทำขายอยู่ทุกวันนี้ ทำเพื่อไม่ให้ลืมกลิ่นอาย ของโบราณโบราณนะคะเพราะว่าคนรุ่นเก่าๆเนี่ย เขาเคยทำเองแต่ตอนนี้เขาทำไม่ไหวแล้ว เขาจะได้อย่างน้อยก็รู้ว่าสามารถหาซื้อได้จากแม่นันแต่จะดีไหมถ้าลูกหลานเรียนรู้ไปแล้วทำให้ท่านทานเองโอ้โห
ดีค่ะ
สุขโคตรสุขเลยใช่ไหม เป็นอะไรที่สุด
อุ้ยน้ำเยอะไป
ๆน้ำเอาพอควร ถามว่าจืดลงไหมมันไม่ได้จืดลงหรอกแต่ว่าเดี๋ยวมันจะฉ่ำน้ำ